ตอบคำถามให้ตรงกัน
ก็เคยมีครับเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายประมงนะครับก็มีเรียกประชุมนะครับครับ
แต่เรื่องกุ้งก้ามแดงยังใช่ไหมคะท่าน
ครับ กุ้งก้ามแดงก็มีการประชุมในกรมบางทีก็มี conference ก็มีครับแต่ พรุ่งนี้จะมีประชุมที่กรมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับ
โดยเฉพาะอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับครับผมครับ
ดีจะได้ไปกระจายข่าวถึงพี่น้องประชาชนนะคะคราวนี้ถามในส่วนของทางอาจารย์สุกฤตให้ข้อมูลนิดหนึ่งนะคะอย่างที่บอกกันนะคะว่าการที่ทำให้กุ้งก้ามแดงเป็นสัตว์ควบคุมเนี่ยนะคะเป็นข้อมูลจากต่างประเทศนะคะเราเอาข้อมูลจากต่างประเทศมากำหนดเป็นระเบียบของเรา
ครับครับ ครับครับ
มันเป็นอันตรายจริงหรือเปล่าคะ
ครับตอนก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเรียนว่ากุ้งก้ามแดงตัวนี้นะครับโดยเฉพาะสปีชีส์นี้นะครับที่อยู่ที่ห้องส่งเนี่ยเป็นสปีชีส์ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ตามหนองคลองบึงและลำธาร
ค่ะ
ทางตอนเหนือที่มีทางออกติดต่อสู่ทะเล
ค่ะ
นะครับก็ ปรับตัวได้เป็นอย่างดีในสภาพอากาศของประเทศไทย
แล้วมันไปกินสัตว์อื่นไหมคะทำลายสัตว์อื่นไหมคะ
ครับโดยลักษณะทางชีววิทยาของเขาแล้วเนี่ย ก็เป็นทั้งผู้ล่ากินซากแล้วก็เป็นทั้งกินพืช
ค่ะ
นะครับก็แล้วแต่ว่าอะไรที่อาหารอะไรที่ค่อนข้างที่จะ อยู่ตรงหน้าตอนนั้นนะครับ
มันก็เหมือนกุ้งชนิดอื่นๆที่เรามีการตอบคำถามให้ตรงกันเลี้ยงการซื้อขายกันหรือไม่คะ
ก็เคยมีครับเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายประมงนะครับก็มี
ครับก็คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกับกุ้งทะเลแต่กุ้งทะเลเนี่ยพวกพืชพวกอะไรก็อาจจะกินน้อยหน่อย ก็อาจจะเป็นทางเนื้อสัตว์มากกว่าครับแต่ตัวนี้เนี่ยปรับตัวได้ดีในช่วงอุณหภูมิค่อนข้างกว้างหมายความว่า
ค่ะ ร้อนฝนหนาวได้หมดเหรอคะท่าน
อุณหภูมิที่ ครับก็เคยมีงานวิจัยบอกมาว่าสามารถทนอุณหภูมิได้2องศาเซลเซียสเป็นระยะเวลาสั้นๆไม่นาน ถึง
ไม่เป็นไรประเทศไทยไม่ถึง2 องศาแน่
ไม่ถึง2 องศาครับแล้วก็ถึง37องศาเซลเซียสเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่ถ้าเหมาะสมจริงๆคือประมาณ 28นะครับ
ค่ะ นี่คือลักษณะของกุ้ง
ถูกต้องครับครับ
นะคะ ค่ะแต่ว่าในข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะฮะหลายคนก็กำลังมองดูว่ามันกินสัตว์ก็ได้กินพืชก็ได้แล้วถ้ามันมาอยู่ในคลองบ้านเรานะฮะมีการปล่อยลงไปเนี่ยถ้ามันไม่ถูกจับซะก่อนนะฮะมันจะไปกินสัตว์อื่นๆแล้วทำให้พันธุ์สัตว์เราหายไหมนี่คือข้อกังวลอย่างนั้นหรือเปล่าหัวหน้า
ครับ ใช่ครับ
นะคะถามเพิ่มเติมนะคะมาช่วยกันนะเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอาจารย์ชาญวิทย์นะฮะอาจารย์ชาญวิทย์จากบสวประสานมิตรทำวิจัยเกี่ยวกับการส่งเสริมการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงอาจารย์อยากให้แง่คิดมุมมองยังไงกับกุ้งก้ามแดงคะอาจารย์คะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ ผลที่เราทำวิจัยเนี่ยเรามีทีมงานวิจัยนะครับ
ค่ะ
ทำแล้วเนี่ย ข่าวลือที่บอกว่ากุ้งก้ามแดงเนี่ยทำลายระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมนี่ไม่เป็นความจริงเลยนะครับ เราศึกษาวิจัยแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกัน อย่างเกื้อกูลกันนะฮะ แทนที่จะเป็นผู้ล่าเนี่ยกลับถูกล่านะครับนะฮะ
ค่ะ
ทั้งกบทั้งเขียดทั้งนกทั้งปลากินเนื้อเนี่ยกินพวกกุ้งก้ามแดงหมด
ขนาดมันตัวใหญ่ขนาดนี้มันก็โดนหรือมันโดนกินตั้งแต่มันเล็ก
ครับตัวเล็กๆเนี่ยก็โดนแล้วฮะแต่ถ้าเราเลี้ยงกับกุ้งฝอยหอยขม
ถ้ามัน โดนแล้ว
พวกปลากินพืชเนี่ยไม่เป็นไรเลยฮะอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล เราถึงมาเลี้ยงในนาข้าวได้
มันเป็นธรรมดา
และที่มีข่าวลือว่ากินต้นข้าวอะไรไม่จริงฮะนะ
อืม
อยู่อย่างสบายแล้วครับและได้ประโยชน์ด้วยมูลกุ้งนี่ก็เป็นปุ๋ยให้กุ้งให้ข้าว
ค่ะ
แล้วข้าวปลูกนี่เป็นข้าวอินทรีย์นะฮะ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะเราไม่ใช้สารเคมี
อืม
ถ้าสารเคมีนี่กุ้งตายฮะอยู่ไม่ได้
ค่ะ นี่คือผลวิจัย
ครับผม
มีตัวแทนชาวบ้านบอกว่าเคยเอากุ้งชนิดนี้ไปเลี้ยงกับปลาอื่นด้วยใช่ไหมคะคุณพี่ผู้ชายไปเลี้ยงกับปลาอะไรคะพี่
ครับก็คือเลี้ยงคู่กับปลากระโห้
ปลากระโห้
ครับปลานิลแล้วก็ปลายี่สกไทยครับ
แล้วมันกินปลาอะไรแล้วปลาอะไรกินมันบ้างคะ
คือถ้าเกิดอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นอยู่ในบ่อปลาช่อนปลาชะโดคือหมดครับ
ใครหมดคะ
กุ้งหมดแน่นอนครับครับกุ้งหมดแน่นอนครับ
กุ้งหมด กุ้ง กุ้งโดนกินหมดอ๋อแต่ว่านั่นก็คืออยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าใครตัวเล็กกว่าใครอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับใช่ คือ สัตว์ชนิดนี้เป็นกุ้งเปลือกแข็งนะครับ
อืมค่ะ
เป็นกุ้งที่เวลาลอกคราบจะไม่มีแรงต่อสู้ครับ
อ๋อถึงมันจะตัวใหญ่ก็ตามแต่ถ้ามันลอกคราบเพื่อขยายตัวมันก็จะตกเป็นเหยื่อของคนอื่น
โดนกินครับโดนกินแน่นอน ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋อเข้าใจเข้าใจคราวนี้ต้องถามทางกรมประมงนะคะท่านผอ.ฝ่ายวิจัยผอ.สนธิพันธ์คะต้องใช้ระยะเวลาเฝ้าดูการเจริญเติบโตของกุ้งชนิดนี้ในเมืองไทยเราอีกกี่ปีเพื่อที่จะได้ปรับระเบียบใหม่ได้ว่าตกลงมันควรเป็นสัตว์ควบคุมหรือไม่ควบคุมโดยระยะเวลาคาดว่า
ครับ
ตัวนี้ถ้าพูดจริงๆก็คือสัตว์ที่นำเข้ามาดังนั้นยังไงก็เป็นสัตว์ต่างถิ่น
ค่ะ
แล้วการที่จะบอกว่าลุกลานไม่ลุกลานเนี่ยคงต้องใช้เวลานานพอสมควร
10 ปีไหมฮะโดยหลักการวิชาการนี้ฉันไม่แน่ใจโดยระเบียบของกรมประมง
ถ้าพิสูจน์ได้ว่า ไม่ลุกลานเมื่อไหร่เราก็แก้ได้ นะครับ
การพิสูจน์ของท่านเป็นยังไงดิฉันถามแบบชาวบ้านเลยค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าในแหล่งน้ำเนี่ยมีการ ขยายพันธุ์ไหมในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับมีการขยายพันธุ์มากกว่าเดิมไหมแล้วก็ทำให้สัตว์น้ำถ้า ประจำถิ่นหมายถึงสัตว์น้ำในประเทศเราเนี่ยหายไปหรือไม่ถ้าพิสูจน์ได้ว่า หายไปก็อีกกรณีแต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่หายไปอยู่ร่วมกันได้ก็ค่อยมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ค่ะค่ะเชิญท่านอาจารย์ชันวิทย์อยากเสนอเพิ่มเติมอย่างไรคะ
กุ้งก้ามแดงนี่อยู่เข้ามาในเมืองไทยนี่เกือบ20 ปีแล้วนะฮะ
อ๋อระยะเวลาเท่านี้เพียงพอไหมเหรอคะ
เวลายังไม่พออีกแล้วฮะครับใช่ฮะ
ครับ
เป็นอีกมุมหนึ่งช่วยกัน
มุมหนึ่ง
ไม่ต้องช่วยท่านผอ.สนธิพันธ์หาข้อมูลด้วยนะเพราะอาจารย์อาจจะทำวิจัยมานานมากเรื่องนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับกรมประมงด้วยเพราะกรมประมงมีหน้าที่ส่งเสริมคนเลี้ยงประมงอะไรดีกับบ้านเราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ มัน ใช่ คือ ครับ ประเด็นคือเราก็ ไอการเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นรายได้เนี่ยกรมประมงไม่ขัดอยู่แล้วกรมประมงยินดีมากเลยที่ครับเป็นนโยบายของรัฐของรัฐบาลของกรมประมงอยู่แล้วที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยอยู่ดีกินดีมีรายได้
เป็นนโยบายนะคะ ค่ะ ท่านผอคะแล้วจากระยะเวลา
นะครับ
10 ถึง 20 ปีที่เลี้ยงในเมืองไทยตรงนี้สามารถนำเป็นข้อมูลในการกลับไปให้กรมประมงพิจารณาได้หรือไม่ว่าเราไว้ใจกุ้งก้ามแดงได้หรือยังเนี่ยให้มาเป็นกุ้งอยู่ในประเทศไทยเราได้โดยเลี้ยงได้อิสระ
อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าข้อมูลเราเนี่ยเราเก็บมาปรากฏว่ามีในแหล่งน้ำ
ค่ะ
นะครับก็เลยต้องมีการประกาศเป็นสัตว์น้ำควบคุมไว้ก่อนแต่ควบคุมที่ไม่ได้หมายความว่าห้ามทำอะไรนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอก
ก็คือเลี้ยงกันได้ซื้อขายกันได้ทานกันได้แต่มาแจ้งนิดหนึ่งไม่ถึงขึ้นทะเบียนนะคุณผู้ฟัง
เลี้ยงได้ทำได้ ซื้อขายได้ครับ ใช่แจ้งแค่นั้นเอง
มาแจ้งหัวหน้ายานยนต์แจ้งประมงจังหวัดใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ครับครับ
ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมคะถ้ามาแจ้ง
ถ้ามาแจ้งไม่ผิดกฎหมายครับได้เลย
ค่ะแต่ถ้าไม่มาแจ้งล่ะคะ
ไม่มาแจ้งครับ
ไม่มาแจ้งก็มีกฎหมายกำหนดใช่ไหมคะหัวหน้ายานยนต์
ครับมีกฎหมายกำหนดครับครับ
แต่การมาแจ้งก็ไม่ได้สร้างความยากลำบากอะไรใช่ไหมคะท่าน
ครับ ไม่ลำบากก็ไป สถานประกอบกิจการใกล้บ้านครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานประมงจังหวัดที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานประมงอำเภอครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีผู้มาแจ้งบ้างแล้วเหมือนกันครับ
นี่ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมอยู่จะอยู่ใกล้ไกลก็ตามนะคะเขาบอกว่าอยากรู้รายละเอียดเรื่องนี้ไม่ทราบว่าใครจะเป็นคนให้ข้อมูลได้
ครับ ครับ
เรื่อง
ดีที่สุดเรื่องการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงที่ต้องไปแจ้งนี่
อ๋อเรื่องแจ้ง
ประมงจังหวัดทราบตรงกันไหมคะ
ก็เรามีหนังสือ
ไปบอกไปเรียนแล้ว
บอกเบื้องต้นว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ให้ประมงจังหวัดครับ
ดีค่ะเชิญค่ะอาจารย์ชาญวิทย์เสริมยังไงคะอาจารย์เนี่ย
ครับ
ครับผมขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งฮะเรียนด้วยความเคารพครับ กุ้งก้ามแดงเนี่ยเข้ามา 20 กว่าปี สายพันธุ์ถึงแม้จะเป็นของต่างชาติ แต่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยหลาย generation แล้วนะฮะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เป็นคนไทยหมดแล้วฮะเป็นปลาไทยเป็นกุ้งไทยหมดแล้วครับ
เข้าใจ อาจารย์ดิฉันนึกถึงอะไรนึกออกไหมคะเหมือนคนต่างด้าวมาอยู่ในเมืองไทยนะ20
อาจารย์
ปีนี่ไม่ใช่ได้เป็นคนไทยโดยปริยายนะคุณต้องทำเอกสารเป็นเล่มๆเลยนะกว่าคุณจะได้โอนสัญชาติมาเป็นคนไทยเพื่อนดิฉันแอนดูบิ๊กบอกตอนนี้กำลังทำเอกสารอยู่มา 27 ปีแล้วนะกุ้งมันทำเอกสารไม่เป็นนะไม่งั้น
ต้องอาศัยอาจารย์
เราอย่าให้เครียดนะเราอย่าให้เครียดแต่เรื่องนี้เนี่ยพวกเราที่เลี้ยงกุ้งก้ามแดงมีปัญหาอะไรคุยต่อได้เพราะว่าทุกท่านเนี่ยนะฮะพร้อมที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็เรามาเพื่อช่วยเหลือผู้เลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะฮะเพราะว่าเป็นนโยบายของกรมประมงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้เราติดตามความคืบหน้าลองดูนะฮะสัก
ครับ
2-3 เดือนหลังจากนี้มีปัญหาเพิ่มมากขึ้นไหมสำหรับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงถ้ามีเดี๋ยวกลับมาคุยกันได้
ครับครับ
นะคะแต่ถ้าไม่มีเราก็ดีใจด้วยนะคะขอบพระคุณทั้ง5ท่านอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะไม่พักโฆษณาใดๆเลยนะคะเป็นเรื่องของเกาะลอยที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะเขามีประกาศปิดซ่อมนะคะคราวนี้ผู้ค้าที่อยู่บริเวณนั้นก็สงสัยนะคะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเพราะว่าสัญญาที่เขาเซ็นเช่าไว้กับเทศบาลเนี่ยถึงปี 2560 จะแก้ปัญหาอย่างไรนะติดตามรายงานเรื่องนี้